สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ ทำสังฆทานอย่างไรให้ได้อานิสงส์สูง พลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การทำสังฆทานมีอานิสงส์อย่างไร สังฆทานแยกเป็นสองคำ ได้แก่ คำว่าสังฆะ และคำว่าทานค่ะ โดยมีความหมายดังต่อไปนี้ สังฆะหมายถึงภิกษุตั้งแต่สองรูปขึ้นไป ทานหมายถึงการให้แบ่งปัน แจกจ่ายวัตถุสิ่งของ ปัจจัยสี่ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ เมื่อรวมกันแล้ว สังฆทานจึงหมายถึงการถวายวัตถุปัจจัย โดยความตั้งใจ อุทิศให้เป็นของหมู่พระภิกษุ โดยไม่เจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งค่ะ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสยกย่องสังฆทานว่ามีอานิสงส์มาก และนับได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงการไม่เลือกปฏิบัติด้านบุคคล สิ่งที่ควรมีในชุดถวายสังฆทาน ควรเป็นปัจจัยสี่ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของพระภิกษุสงฆ์ค่ะ โดยจะเป็นเครื่องอุปโภคหรือบริโภคก็ได้ ที่ไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย ซึ่งไม่จำเป็นต้องซื้อสังฆทานถังที่จัดรูปแบบสำเร็จเสมอไป แต่เราสามารถจัดเองได้เช่นกัน ซึ่งมีข้อดีที่เราสามารถเช็ควันหมดอายุได้ และคัดเลือกของคุณภาพที่ดีเหมาะสมได้ตามต้องการค่ะ อานิสงส์ของการถวายสังฆทาน ถวายอะไรได้บุญอย่างไร หนึ่ง ยารักษาโรค หากทำบุญถวายสังฆทานด้วยยารักษาโรคชุดยา จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของสุขภาพ เป็นผู้มีอายุยืน มีกำลังมาก มีสติปัญญาดี มีวรรณะดี ไม่ผัดพรากจากของรักก่อนกาลเวลาอันควร มีชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ผู้คนยำเกรง โดยควรเลือกยาสามัญประจำบ้านที่น่าเชื่อถือ มีฉลากการใช้ยาชัดเจน และยังไม่หมดอายุค่ะ นอกจากนี้อุปกรณ์ปฐมพยาบาลต่างๆ ก็เหมาะมากเช่นกันค่ะ เช่นผ้าพันแผล ผ้าก๊อซ พลาสเตอร์ปิดแผล ยาฆ่าเชื้อ แอลกอฮอล์ หรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับพระภิกษุอาพาธ ซึ่งสามารถปรึกษาเภสัชกรได้เลยค่ะ สอง น้ำดื่ม หากทำบุญถวายสังฆทานด้วยน้ำดื่ม อานิสงส์จะทำให้เป็นผู้ไม่ขาดแคลนน้ำสะอาด มีเครื่องอุปโภคบริโภคบริบูรณ์ ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ร่มเย็นดังสายน้ำ ทำสิ่งใดก็จะมีแต่ความคล่องตัว มีอุปสรรคน้อย ชีวิตจะทำให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ สาม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด หากทำบุญถวายสังฆทานด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต่างๆ เชื่อว่ามีอานิสงส์ช่วยให้ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดสะอ้าน น่ารื่นรมย์ มีผิวพรรณผุดผ่อง ผ่องใส ปราศจากมลทินสิ่งชั่วร้าย ซึ่งมีหลายอย่างที่เราสามารถถวายได้ค่ะ เช่นสบู่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ยาสระผม น้ำยาทำความสะอาด ถู ขัดพื้นผิวต่างๆ โดยแนะนำว่าตอนถวายควรจัดแยกประเภทค่ะ ไม่รวมกันทุกอย่างในบรรจุภัณฑ์เดียวกัน เช่นไม่เอาน้ำยาล้างห้องน้ำใส่รวมกับข้าวสารอาหารแห้งเป็นต้นค่ะ สี่ รองเท้า หากทำบุญถวายสังฆทานด้วยรองเท้า จะได้รับอานิสงส์คือไม่ขาดแคลนยานพาหนะชั้นเลิศ เดินทางไปไหนมาไหนมีความปลอดภัย มีบริวารช่วยเหลือ ทำสิ่งใดก็จะมีความสะดวกราบรื่น มีกัลยาณมิตรนำพาไปสู่ทางที่เจริญ ห้า ร่ม การทำบุญถวายสังฆทานด้วยร่ม มีอานิสงส์คือ อยู่ในที่ที่ไม่หนาวเกินไป ไม่ร้อนเกินไป ไม่มีฝุ่นละอองแปดเปื้อน เป็นผู้ไม่มีอันตราย พบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคล ผู้คนยำเกรง มีผิวพรรณละเอียด เป็นผู้ที่มีใจกว้างขวาง ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ไม่ตกต่ำ ซึ่งนิยมเลือกร่มที่สีสุภาพไม่ฉูดฉาด เช่น สีแก่นขนุน สีไพร และสีดำ เป็นต้นค่ะ หก หมอน อาสนะ การถวายที่นอนย่อมมีอานิสงส์ คือมีร่างกายสมส่วน มีรูปงามน่าดู ได้ยานอันประเสริฐ ได้เครื่องนอนที่สวยงาม อ่อนนุ่ม และย่อมได้บรรลุฌานโดยง่าย ส่วนการถวายหมอนมีอานิสงส์คือ ได้หมอนที่สวยงามประณีต และได้ญาณในมรรคผลในภายหน้า โดยควรเลือกแบบที่เหมาะสมกับพระสงฆ์ค่ะ โดยพระวินัยกำหนดไว้ว่า บุรุษสตรีเมื่อจะถวายเตียงตั่งแก่พระ ต้องเลือกเอาแต่ที่มีเท้าสูงไม่เกินแปดนิ้ว พระสุคต หรือเก้านิ้วฟุต เว้นไว้แต่ไม้แคร่ และไม่มีรูปสัตว์ร้ายที่เท้า เช่น เตียงจมูกสิงห์หรือบัลลังก์ และเตียงนั้นต้องไม่ใหญ่ถึงนอนได้สองคน ที่นอนก็ไม่ใหญ่อย่างเตียง ฟูกเตียง ฟูกต่ำ และที่นั่งที่นอนไม่ยัดนุ่นหรือสำลี อ้างอิงจากรัตนวรรคข้อห้า และวิ สองทับสามเก้า ส่วนการถวายหมอนหนุนศีรษะแก่พระสงฆ์ต้องให้มีขนาดหนุนได้ศีรษะเดียว ไม่ถึงสองศีรษะ ส่วนหมอนข้างไม่ควรถวาย อ้างอิงจาก สองทับสี่สิบ เจ็ด หลอดไฟ เทียนพรรษา หากทำบุญถวายสังฆทานด้วยหลอดไฟหรือเทียนพรรษา จะมีอานิสงส์ช่วยให้เป็นผู้มีปัญญาดี มีความสามารถ เรียนรู้สิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จได้เร็ว เมื่อพบเจออุปสรรคในชีวิต ก็จะไม่อับจนหนทาง จะได้พบทางออกหรือมีผู้ชี้ทางสว่างให้ เสมือนที่เคยได้ถวายแสงสว่างแก่ผู้อื่นนั่นเองค่ะ แปด ข้าวสารอาหารแห้ง หากทำบุญถวายสังฆทานด้วยข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ จะได้รับอานิสงส์ทำให้มีข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ไม่อดอยาก มีของกินของใช้บริบูรณ์ มีผิวพรรณผ่องใส มีกำลังวังชามาก และเป็นผู้ที่มีอายุยืนยาว ซึ่งเราสามารถเลือกของทำบุญที่ปราณีตได้ยิ่งดีค่ะ เช่น เลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง หรืออาหารที่มีสารปรุงรสเยอะ และเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นต้นค่ะ และ เก้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ในปัจจุบันเริ่มมีการใช้ไฟฟ้ากันมากขึ้น จึงสามารถถวายเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ เช่นการถวายพัดลม โดยเชื่อกันว่าการถวายพัดลมนั้นจะมีอานิสงส์ช่วยให้ชีวิตของเราร่มเย็น ไม่ขาดแคลนปัจจัย และสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิต หรือหากติดขัดอะไร ก็จะมีผู้มาช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้ในที่สุด เหมือนกับพัดลมที่ขับไล่ความร้อนออกไป ได้รับความเบาสบายเข้ามาแทนที่ พระราชพรหมยานวัดท่าซุง หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะ วิธีทำสังฆทานให้ได้อานิสงส์สูงสุดค่ะ ความเชื่อนี้อ้างอิงจากคำกล่าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นศิษย์ทางสายของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคค่ะ จะขอกล่าวโดยสรุปดังนี้ การถวายสังฆทานนั้น ตามที่กล่าวในพระธรรมบทพระไตรปิฎกวิมานวัตถุกล่าวไว้ว่า คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต แค่ครั้งเดียวก็ได้ จะมีอานิสงส์มาก แต่ถ้าถวายสังฆทานหลายครั้ง อานิสงส์ก็จะยิ่งมากขึ้น สงส์ให้เมื่อตายจากความเป็นคนไปแล้ว จะได้ขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นที่ห้า นาม นิมานนรดี แต่หากกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนกี่ชาติก็ตาม เขาผู้นั้นจะไม่มีความจน ไม่ไปเกิดในที่ทุกข์ยาก และไม่ขัดข้องด้วยทรัพย์สมบัติ แต่จะไปเกิดในสถานที่ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสมบัติพัสถาน ซึ่งอานิสงส์นี้จะส่งผลให้มีความร่ำรวย มั่งมีตลอดไป จวบจนเข้าพระนิพพาน ทั้งนี้การถวายสังฆทานนั้น หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แนะจากการปฏิบัติรู้ว่า สิ่งที่ควรถวายสังฆทานมีสามสิ่งได้แก่ หนึ่ง ผ้าจีวรหนึ่งผืน เพราะจะช่วยให้ผู้ที่ได้รับการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนั้น มีเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องประดับที่สวยงาม สอง อาหารแห้งหรือสดก็ได้ จะทำให้ร่างกายของผู้ได้รับมีความเป็นทิพย์มากกว่าเดิม สาม การถวายองค์พระพุทธรูป หน้าตักกว้างไม่ต่ำกว่าสี่นิ้ว จะช่วยให้ผู้ที่ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะรัศมีกายแสดงถึงบุญญาธิการ ยิ่งมีรัศมีกายมาก บุญญาธิการยิ่งสูง อย่างไรก็ตาม ความเชื่อดังกล่าว เป็นสิ่งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าสู่กันฟัง แก่ผู้ที่สนใจ ผู้ถามถามว่า หลวงพ่อคะ ถวายสังฆทานให้พระองค์เดียวได้หรือไม่คะ หลวงพ่อบอกว่า ได้ แต่พระไปกินองค์เดียว พระองค์นั้นลงนรก นี่เรื่องจริงนะ อย่างฉันรับนี่ ฉันรับองค์เดียว แต่ว่าองค์เดียวนี่ถือว่าเป็นผู้แทนคณะสงฆ์ อย่าไปกินไปใช้แต่ผู้เดียว ของเขาย่อมมีอานิสงส์สมบูรณ์แบบ พระองค์เดียวหรือพระสามองค์ ถือว่าเป็นผู้แทนสงฆ์ พระสามองค์ก็แบ่งไปใช้สามองค์ไม่ได้ จะต้องไปรวมทั้งคณะ คำว่าสังฆทาน สังฆะเขาแปลว่าหมู่ ผู้ถาม ลูกเป็นคนยากจนมีเงินน้อย อยากจะได้อานิสงส์มากๆ จะทำบุญอย่างไรดี หลวงพ่อตอบว่า อานิสงส์จริงๆ ต้องทำบุญให้มากที่สุดเท่าที่จะพึงทำได้ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่สิบบาท จะไปมานี่เสียค่ารถหกบาท กินก๋วยเตี๋ยวสามบาท ได้ครึ่งชามแล้ว หมดไปเก้าบาทเหลือหนึ่งบาท เขียนที่หน้าซองเลยว่า เงินนี้ถวายสังฆทานวิหารทานและธรรมทาน อันนี้อานิสงส์มากเหลือเกิน จำนวนเงินเขาไม่จำกัด เขาจำกัดกำลังใจ ถ้ากำลังใจมุ่งด้านดี การทำบุญมาก คำว่ามากหมายความว่าทำบ่อยๆ แต่คำว่าบ่อย ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันก็ได้ คำว่ามากหมายความว่าทำเต็มกำลังที่พึงทำได้ ไม่ใช่ขนเงินมามาก เวลาทำบุญต้องดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายเรามีความจำเป็นเพียงไร ไอ้เงินที่มีความจำเป็นอย่านำมาทำบุญ มันเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง แล้วแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญถ้าใช้วัตถุมาก แต่ได้กำลังใจน้อย ก็มีอานิสงส์น้อย ถ้าหากใช้วัตถุน้อย กำลังใจมีมาก ก็มีอานิสงส์มาก อย่างการถวายสังฆทานที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนำมานี่ ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล ความจริงถ้าจะพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆแล้วก็ รู้สึกว่ามากกว่าการจัดงานที่บ้านหรือที่วัดตั้งเยอะแยะ ทั้งนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราถวายสังฆทาน เราทำกันแบบเงียบๆ ไม่มีกังวล การทำบุญกุศลแต่ละคราว ถ้ามีกังวลอานิสงส์มันน้อย เพราะว่าจิตเราเข้าสู่กุศล มันห่วงงานอื่นมากกว่า ไม่ตั้งจิตโดยเฉพาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การถวายสังฆทานในหมู่ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ตามพระวินัยท่านเรียกว่าคณะสงฆ์ ถ้าต่ำกว่านั้นเป็นคณะบุคคล ถ้าบุคคลเดียวเป็นปาติบุคลิกทานโดยเฉพาะ ทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เป็นหมู่มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้มีตัวอย่างคนที่มีทรัพย์น้อยทรัพย์มาก อย่างท่านอินทกะเทพบุตรกับอังกุระเทพบุตร ท่านอังกุระเทพบุตรทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา เวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มี ตั้งโรงทานแปดสิบโรง ให้ทานถึงสองหมื่นปี เลี้ยงคนกำพร้า คนตกยาก คนเดินทาง พอตายจากความเป็นคนไป ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เพราะเขตของบุญเล็กไป คนไร้ศีลไร้ธรรมใช่หรือไม่ แต่ตรงกันข้าม ท่านอินทกะเทพบุตร เกิดเป็นคนจน พ่อตาย ตัดฟืนเลี้ยงแม่ ก็ไม่ได้ตัดขายมากมาย เอาแต่วันๆพอกินพอใช้ไปวันๆ วันหนึ่งพระสงฆ์เดินผ่านไปที่นั่น ท่านมีโอกาสได้ถวายทาน ในฐานะที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน คนจนจะมีอะไรมากนักใช่หรือไม่ เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น อาศัยคุณงามความดี ความกตัญญูรู้คุณอย่างหนึ่ง แล้วก็ถวายสังฆทานอย่างหนึ่ง สองอย่างเข้าด้วยกัน ตายไปแล้วไปเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุดในดาวดึงส์ นอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีใครโตกว่า บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ